ทางรถบ้านพลอยขวัญใจดีช่วยผ่อนค่างวดรถให้ หก งวดนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยาคมนะครับ เฮ้ย กันยายน กราบสวัสดีครับ พบกับผมนิกเนมจากรถบ้านพลอยขวัญสวรรค์ของคนอยากมีรถนะครับ วันนี้ผมมากับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สองพันสิบเก้า สีแดงอย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector แล้วก็ไฟ Daylight รับรองว่ากลางคืนมืดแค่ไหนก็สว่างตา
สว่างตาแตก
กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างจะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยว ผมว่าดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะกับสีนี้ดำแดงตัดกัน แล้วก็ที่จับมือแบบสีโครเมียมตัดกับสีแดงก็โอเคนะ ไม่แย่เลย ด้านข้างนี่เนียนกริบจริงๆ ไม่ได้เก็บงาน ไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนไปจอดเบียดต้นไม้อะไรมา ไม่มีแน่นอน ส่วนล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ของโรงงานอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายรถจะเป็นยังไงกัน โหเป็นรถห้าประตูที่พื้นที่กว้างมากจริงๆเลยคันนี้ แล้วก็สามารถพับเบาะเก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่า เราดูรอบคันกันมาแล้วว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปนะครับ ครับผมอันนี้เราดูภายนอกกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูภายในของเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus กันนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็จอเป็นแบบ touch screen เพิ่มความสะดวกคือมีกล้องมองหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังในที่แคบๆ ส่วนแอร์เลย ช่วงนี้ประเทศไทยร้อนมากเป็นแบบ auto เย็นฉ่ำแน่นอน เกียร์เป็นแบบ automatic แบบขั้นบันได โอเคเลย แล้วก็เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงเข้ากับสีรถเป็นที่สุดเลยคันนี้ กุญแจเป็นแบบ smart key นะครับ สะดวกดีในการใช้งาน เรารู้เรื่องรถกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคาของเจ้าคันนี้กันหน่อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาไปดู ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้กัน Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถแนว Eco Car ให้แรงม้ามาสูงพอสมควรเลยอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้า ขับในกรุงเทพแล้วออกต่างจังหวัดได้สบาย Eco Car เขาเด่นเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ราคาป้ายแดงของคันนี้อยู่ที่ หกแสน กว่า แต่ทางรถบ้านพลอยขวัญขายอยู่ที่แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เฉลี่ยผ่อนต่อวันนี่ตกวันละ สองร้อยแปดสิบสาม บาทเท่านั้นเอง ทางรถบ้านพลอยขวัญใจดีช่วยผ่อนค่างวดรถให้ หก งวดนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยาคมนะครับ เฮ้ย กันยายน โอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรถบ้านพลอยขวัญกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ